โอเคนะคะ สวัสดีค่ะเจ๊หงเนาะขอบคุณมากมากนะที่มาเยี่ยมเนาะ แม่เพียรก็ หลังจากเพื่อนกลับไปแล้วก็รู้สึก คิดถึงเพื่อนเนาะขึ้นมาออกมาไลฟ์สดดีกว่านะ ดีกว่าอยู่เฉยๆนะมานั่งไลฟ์สด อยู่ตรงนี้แหละหน้าบ้านเนาะ คิดถึงเพื่อนคิดถึงทุกคนเนาะ ก็มาเล่าจากเมื่อวานนี้ที่ไปวัดบ้านเดือเนาะ วัดบ้านเดือที่จะไปทำการเฉลิมฉลอง กันในวันที่ อ่าสิบห้านะพี่ราตรีจะ มาจากอ่าอเมริกาเนาะจะเดินทางมาจากอเมริกา พี่ราตรีก็เป็นนี่แหละนะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน ก็ช่องคุณอนุวัฒน์แล้วก็ทุกช่องแหละเนาะพี่เขาสะดวกจะไปเยี่ยมช่องไหนพี่เขาก็ไปเนาะ แม่เพียรก็อยากไปเห็นกับตานะว่า เออวัดนี้เป็นยังไงประทับใจที่สุดก็คือหลวงพ่อเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพระลูกวัดนะ ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะ อันมาจากไสล่ะคุณโยมนะมาจากไสนะเลยบอกว่า มาจากโน่นแหละนะคะจากทางโคกหนองนาบ้านจำปาวานอนนิวาสนะทางอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครเนาะ เป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะอยากจะตามมาดูวัดนะ อยากจะตามมา <laughs> พระก็เลยบอกนะให้เข้าไปด้านหลังเนาะก็เข้าพอดีไปเจอแอดอนุวัฒน์พอดีเจ๊หง แอดอนุวัฒน์ไปถึงก่อนแม่เพียรราวๆสิบนาทีเนาะ <coughs> แม่เพียรก็ตามไป ไปเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะ คือแอดอนุวัฒน์ก็ไม่คิดว่าแม่เพียรจะออกจากโรงพยาบาลแล้วก็จะตามไปเนาะ เราว่าเห็นว่าไปโรงพยาบาลแล้วมันพอมีเวลาเนาะ พอมีเวลาก็เลยสไลด์โค้งเนาะสไลด์โค้ง ให้น้องชายน้องสะใภ้ขับรถ พาไปก็ไกลอยู่นะออกจากอุดรธานี เจ็ดสิบกิโลนะ จาก ตัวโรงพยาบาลอุดรธานีเนาะจนถึงวัดบ้านเดือนี่เจ็ดสิบกิโล แต่เราก็ยังใจสู้เนาะ ใจสู้ที่จะตามไปนะมันโอ้มันเกือบจะร้อยกิโลนะ แต่ว่าขากลับมานะขากลับมาก็รู้สึกว่าใกล้ ขากลับมาจากวัดบ้านเดือมาที่อำเภอบ้านม่วงนี่รู้สึกใกล้นะ มันมันตีโค้งมาตีโค้งมาแล้วมาอยู่ทาง ไม่เพียงว่ามันต้องมาอยู่ทางทิศเหนือนะทางทิศเหนือของอำเภอบ้านม่วง แน่ๆเลยนะพอลัดมาอำเภอบ้านม่วงนี่เป็นใกล้นะ ออกจากโพนพิสัย ก็มาเฝ้าไร่จากเฝ้าไร่ก็มา เอ่ออำเภอบ้านม่วงเลยนะ ผ่านบ้านเรา เหล่าอุดมเนาะ แยกวงเวียนเหล่าอุดม วงเวียนบ่อศิลานะก็มาถึง ไม่ไกลนะ ก็มีการนัดแนะนัดแนะกันอยู่นะนัดแนะมุ่งหวังอยู่ว่า จะเดินทางนะ จะเดินทางมา ไปหรือเปล่านะเช้ามืดของวันที่สิบห้านะพี่ราตรีก็เอ่ยปากชวนนะชวน ให้ไปร่วมทำบุญด้วยกันนะน้องเนาะ แม่เพียรก็อยากจะไปอยู่อยากจะเอาอาหาร อร่อยๆไปถวายนะ ถวาย เจ้าอาวาสวัดแล้วก็ พระลูกวัดเนาะตลอดจน แบ่งให้พี่ราตรีได้รับประทานอาหารหายากของอีสานนะ ไม่ว่าจะเป็นแกงหน่อไม้แล้วก็แกงเห็ดเผาะเนาะ แม่เพียรอาจจะแกงใส่กันเลยละมั้งนะทั้งหน่อไม้และเห็ดเผาะแกงเป็นหม้อเดียวกันเนาะยกไป ยกไปกินที่โน่นแหละนะ กินด้วยกันที่วัดนึ่งเอาข้าวด้วยเนาะ นึ่งเอาข้าวใหม่หอมๆเนาะไปด้วย เขาถึงบอกว่าถึงจะว่ารักกันจริงนะใช่ไหม แล้วก็ไปร่วมอนุโมทนาทานด้วยเมื่อวานนี้แม่เพียรไปยังไม่ได้ทานนะ ยังไม่ได้อนุโมทนาทานเพราะว่าเขาก็ยังไม่มีการตั้งโต๊ะรับบริจาคนะมองหาตู้ ตู้รับบริจาคก็ไม่มีนะวัดบ้านนี้ไม่มีตู้รับบริจาคอะไรเลยนะขนาดว่า อยู่ในอุโบสถยังไม่มีตู้รับบริจาคเลยนะ ในอุโบสถในในโบสถ์บ้านเขาเอิ้นในโบสถ์เนาะ ในอุโบสถในโบสถ์ก็ยังไม่มีตู้รับบริจาค บริจาคแต่อย่างใดนะ เดี๋ยวแม่เพียรก็จะ คิดว่านะเดี๋ยวจะ กำชับเนาะกำชับกับน้อง ชายน้องสะใภ้อีกรอบหนึ่งเนาะว่า เเราควรจะร่วมนะ ควรจะไปนะร่วมงานนี้นะเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ มันก็ยากอยู่นะหาเวลายุ่งยากนะที่จะไปใช่ไหม หาเวลาที่จะรวมตัวกันไปร่วมทำบุญ อ่าเป็นกุศลเนาะ ถ้าน้องไม่มาจริงๆก็อาจจะไปนะกับน้องไตเติ้ลนะ คุณหมอหนุ่มเนาะคุณย่า เดี๋ยวก็อาจจะชวน ลูกสะใภ้หรือพี่น้ำหนึ่งไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ถ้าถ้าน้องสะใภ้ไม่มา ก็อาจจะชวนลูกสะใภ้ชวนหลานๆไปนะ ก็อาจจะเป็น บุญกุศลนะใช่ไหม เป็นบุญกุศลแน่นอนเลย ฮ่า ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วม รับชมเนาะจากทั้งยี่สิบสองท่านนะ แม่เพียรก็มีความประทับใจในวัดบ้านเดือ อำเภอโพนพิสัยเป็นอย่างยิ่งนะ ไปเห็นการพัฒนาไปเห็นพระที่อยู่อย่างสมถะนะ สมถะหมายความว่า ไม่มากเกินไปนะไม่มากเกินไป อ่าทุกอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์นะก็หลังพอพอดีนะสวัสดีคุณกัญจมนสวัสดีค่ะ อุโบสถก็พอดีเป็นหลังสีชมพูเนาะเออทุกอย่างที่ประทับใจเป็นสีชมพูหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอุโบสถนะห้องน้ำ อ่าศาลา การประเรียนเนาะต่างๆนะ เป็นสีชมพูหมดเลยนะ คงยกเว้นเฉพาะกุฏิพระนะไม่ใช่สีชมพูนะเป็นสีธรรมดานะสีออกสีขาวๆกับเหลืองๆเนาะ และที่สำคัญก็มีกุฏิอันนึงนะ ที่อยู่ใกล้ๆพระพุทธรูปใหญ่ที่เราไปไหว้ใต้ต้นไทรนั้นนะ มีกุฏิ มีทางแอดนุวัฒน์กระซิบเนาะว่ากุฏินี้ ไม่ได้สร้างให้พระอยู่นะนะ แต่ว่าสร้างให้ผีอยู่นะสร้างให้ผีอยู่ <laughs> จริงๆนะท่านบอกนะ พอดี มีมีมี มีญาติโยมเนาะ มีมีพ่อออกพ่อออกแม่ออก อันนี้เขาเรียกว่าพ่อออก เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าภาษากลาง นะชาวบ้าน พุทธศาสนิกชนนะ <laughs> พุทธศาสนิกชนเนาะพ่อออกเขามาสร้างไว้ ก็บอกว่า สร้างให้ลูกชายเขาผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะ เขาเสียชีวิตไปแล้วก็เลยมาสร้างหลังเล็กๆไว้นะเป็นเหมือนเหมือนกุฏิพระ แต่ไม่มีพระมาจำวัดนะ ไม่มีพระมานอนว่างั้นเถอะไม่มีพระมาจำวัด เป็นเป็นกุฏิร้างเนาะกุฏิที่ไม่มีใครอาศัยอยู่เนาะ อ่าคงเอาไว้ให้ อ่าวิญญาณนะวิญญาณที่เขาทำอุทิศส่วนกุศล อ่าไปหานั้นมาอยู่ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะมาอยู่หรอกไม่เพียรว่านะเพราะว่ามนุษย์นี่ถ้า เสียชีวิตไปแล้วเนาะ ก็ต้องไปเกิดใช่ไหม ถ้ายังมีบาปบาปอยู่ก็ไปเกิดนะถ้ายังไม่มีบาปเนาะก็หลุดพ้นก็ไม่ต้องมาเกิดอีกนะ ไม่เข้าใน วัฏสงสารเนาะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหม ก็ต้องอ่าหลุดพ้นเนาะอาจจะถึงขั้น ปรินิพพานไปเลยใช่ไหมล่ะหลุดพ้นไปเลยเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นความสุขทางใจนะ ที่เขาสร้างไว้เนาะให้ ลูกลูกชายที่เขา ล่วงลับไปแล้วนะได้มาอยู่มาอาศัย เป็นความสุขของ ผู้เป็นพ่อนะที่จะทำไว้ให้ลูก ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็อย่าว่ากันเลยใช่ไหม อย่าได้อย่าได้ว่ากันเลย อะไรที่เป็นความสุขของ ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ทำไปใช่ไหมดีกว่าไม่มีอะไรทำเลย ดีกว่า ดีกว่าไม่มีอะไรทำเลยนะ <coughs>